สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามร้านทรัพย์ โสภณเจริญยนต์นะครับทางช่อง YouTube ทางช่อง TikTok ทาง Facebook ทรัพย์ โสภณเจริญยนต์นะครับ หรือทางไลน์ทางไหนก็แล้วแต่ที่เป็นสื่อออนไลน์นะครับพบเจอกับร้านเรานะครับก็จะเจอแต่สิ่งของดีๆพร้อมใช้งานไม่หลอกลูกค้านะครับวันนี้ นะครับมีสินค้าแปลกใหม่ สินค้าลงใหม่แล้วกันนะครับอย่าว่าแปลกใหม่เลยนะครับมานำเสนอกันนะครับเป็นรถพรวนดินนะครับอเนกประสงค์นะครับพร้อมเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนนะครับตัวนี้นะครับเป็นรถใหม่ในไทยนะครับไม่ใช่เก่าจีนหรือใหม่จีน ไม่ใช่เก่าญี่ปุ่นนะครับสามรายการที่ผมพูดไปนะครับตัวนี้เป็นรถใหม่นะครับของอ่า โรงงานสหผลิตภัณฑ์การเกษตรนะครับจังหวัดฉะเชิงเทราเบอร์โทรมีนะครับตัวนี้เป็นระบบโรตารี่นะครับ สภาพนะครับมือสองก็จริงแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคนแก่ซื้อมาพรวนดินปลูกผักแล้วก็ทีนี้อายุแกเยอะใช้ไม่ไหวเขาก็เลยขายให้ผมนะครับ ดูจากการใช้งานได้เลยนะครับ ล่องลูกเตะนะครับสียังเพิ่งถลอกไปน้อยๆนะครับล่องวินยังไม่สึกเลยนะครับ ตอบโจทย์ได้เลยว่ารถคันนี้ไม่ได้ใช้งานหนักนะครับเป็นระบบโรตารี่นะครับน้ำมันเลี้ยงนะครับก็คล้ายๆกับ ระบบพรวนดินของรถไถใหญ่นะครับ สะดวกสบายนะครับแค่ตบลูกเตะขึ้นไปก็ทำงานแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวตอนทำงานให้ดูนะครับ ใบที่พรวนดินเรียบร้อยนะครับซีลไม่มีรั่วไม่มีหยดนะครับไม่มีน้ำมันหยดเพราะว่าพื้นร้านผมเป็นปูนนะครับถ้าหยดหยดแล้วนะครับจอดทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วก็ยังไม่หยดนะครับเครื่องเป็น Honda จี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ Honda ห้าจุดห้า นะครับ จี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ หรือ ห้าจุดห้า สภาพโดยรวมนะทั้งเครื่องทั้งทั้งตัวพรวนดินนะครับอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แท้นะครับ เดี๋ยวแจ้งราคาก่อนสตาร์ทนะฮะ ราคานะครับผมขายอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ สองหมื่นหกพัน บาทจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับจัดส่งฟรีทั่วไทยรับประกันสินค้าให้หนึ่งเดือนเต็มนะครับมีอะไรเสียหายภายในผมรับประกันให้หนึ่งเดือนเต็มนะครับ ขาย สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูมารับเองหน้าร้านลด หนึ่งพัน บาทนะครับจังหวัดฉะเชิงเทราให้จัดส่งทั่วไทยอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับผมเป็นคนชัดเจนนะครับไม่ต้องมาอะไรกันมากนะฮะ ผมเป็นคนที่ไม่ลำพบทนะครับชัดเจนผมเป็นพ่อค้าที่ชัดเจนครับ อ่าเดี๋ยวติดให้ฟังนะครับ รอสักครู่หนึ่ง เป็นไงครับ รีวิวให้ดูถึงการใช้งานเลยนะครับแต่ผมอยู่คนเดียวไม่สามารถเร่งแรงได้นะครับเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายนะครับ ก็รับประกันเลยว่าพร้อมใช้งานนะครับ เบอร์โทรร้านทรัพย์โสภณนะครับก่อนจบคลิปกันไปนะครับศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สาม ท่านใดที่กำลังคำนวณว่าราคาแพงหรือถูกลองเช็คของใหม่ก่อนนะครับ นี่ครับเช็คไปได้เลยนะครับลองเช็คของใหม่ได้เลยนะครับผมชัดเจนครับศูนย์ สาม แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ สี่นะครับศูนย์ สาม แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ สี่เช็คของใหม่ก่อนว่าราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ค่อยตัดสินใจซื้อของมือสองนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีโชคดีร่ำรวยขอรับ